สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THT TV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 12 อำเภอในจังหวัดปัตตานีคลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานี เป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครอง การคมนาคม การศึกษา การแพทย์ อุตสาหกรรม และเศรษฐกิจของจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 13 ตำบล 66 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 96.869 ตารางกิโลเมตร หรือ 37.401 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 137,089 คน 2. อำเภอโคกโพธิ์ อำเภอโคกโพธิ์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหนองจิก ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอแม่ลาน ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองยะลา และอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา อำเภอโคกโพธิ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 82 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 339.4 ตารางกิโลเมตร หรือ 131 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 68,814 คน 3. อำเภอหนองจิก หนองจิกเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิกในอดีตคือ1ใน7หัวเมือง ตั้งอยู่ในตำบลหนองใหม่ อำเภอยะรัง ต่อมาปีพ.ศ. 2444 ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอมาตั้งอยู่ที่หมู่ 1 อำเภอหนองจิกแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 74 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 231.5 ตารางกิโลเมตร หรือ 89.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 82,105 คน 4. อำเภอปะนาเระ ปะนาเระเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี ประชากรแต่งกายตามแบบของประชากรมลายู มีประเพณีวัฒนธรรมตามแบบอิสลาม พูดภาษามลายูและภาษาถิ่นตากใบ การปกครองอำเภอปะนาเระมี 10 ตำบล 53 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 144.1 ตารางกิโลเมตร หรือ 55.6 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 47,533 คน 5. อำเภอมายอ อำเภอมายอตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอยะหริ่ง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอปะนาเระ อำเภอสายบุรี และอำเภอทุ่งยางแดง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอทุ่งยางแดง และอำเภอยะรัง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอยะรัง อำเภอมายอแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 13 ตำบล 59 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 216.1 ตารางกิโลเมตร หรือ 83.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 61,395 คน 6. อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอทุ่งยางแดงเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอมายอ ต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอทุ่งยางแดงในวันที่ 26 พฤษภาคม 2520 ต่อมามีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอทุ่งยางแดง ในวันที่ 3 มิถุนายน 2537 การปกครองของอำเภอทุ่งยางแดงมี 4 ตำบล 23 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 114.97 ตารางกิโลเมตร หรือ 44.39 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 25,297 คน 7. อำเภอสายบุรี อำเภอสายบุรีตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางทิศตะวันออกของจังหวัด อำเภอสายบุรีห่างจากศาลากลางจังหวัดปัตตานีประมาณ 50 กิโลเมตร มีขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของตนเอง และยังมีความหลากหลายทางด้านภาษา อำเภอสายบุรีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 11 ตำบล 64 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 178.424 ตารางกิโลเมตร หรือ 68.890 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 71,578 คน 8. อำเภอไม้แก่น พื้นที่อำเภอไม้แก่นเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสายบุรี ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอไม้แก่นเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2516 ต่อมาได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอไม้แก่นเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2537 การปกครองของอำเภอไม้แก่นมี 4 ตำบล 17 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 55.201 ตารางกิโลเมตร หรือ 21.313 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 13,014 คน 9. อำเภอยะหริ่ง อำเภอยะหริ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอปะนาเระ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอมายอ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอยะรัง อำเภอเมืองปัตตานีและอ่าวไทย อำเภอยะหริ่งแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 18 ตำบล 81 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 196.8 ตารางกิโลเมตร หรือ 76 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 90,347 คน 10 อำเภอยะรัง อำเภอยะรังตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองปัตตานี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอยะหริ่ง อำเภอมายอ และอำเภอทุ่งยางแดง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอรามัน และอำเภอเมืองยะลา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองยะลา อำเภอแม่ลาน และอำเภอหนองจิก อำเภอยะรังแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 72 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 184 ตารางกิโลเมตร หรือ 71 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 95,706 คน 11 อำเภอกะพ้อ อำเภอกะพ้อเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสายบุรี ประกาศแยกเป็นกิ่งอำเภอกะพ้อเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2525 ต่อมาจึงได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอกะพ้อ ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2536 เป็นต้นมา การปกครองของอำเภอกะพ้อมี 3 ตำบล 27 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 93.814 ตารางกิโลเมตร หรือ 36.222 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 19,099 คน 12 อำเภอแม่ลาน แม่ลานเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี และเป็นหนึ่งในสองอำเภอของจังหวัดที่มีทางรถไฟสายใต้ผ่าน จัดตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอในปีพ.ศ. 2532 และยกฐานะเป็นอำเภอในปีพ.ศ. 2538 การปกครองของอำเภอแม่ลานมี 3 ตำบล 22 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 89.2 ตารางกิโลเมตร หรือ 34.4 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 17,604 คน